วันจันทร์นะคะ ตอนนี้ เราสองคนกำลังจะเดินทางไปที่ซิดนีย์ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่บน Skybus นะคะ ซึ่งเป็นรถ transfer นะคะ จากตัว station ใน downtown นะคะ ไปส่งยัง airport เลยค่ะสำหรับค่าเดินทางนะคะ ไปกลับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เหรียญ แต่ถ้ารอบเดียวเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสาม
ค่ะ ซึ่งเราจะสามารถซื้ออ่าในส่วนของ ticket เนี้ยได้จากที่อ่า
ใน station เลย
ใน station เลยหรือว่าจะเป็นในส่วนของอาทางออนไลน์ได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าซิดนีย์วันนี้เราจะตะลุยกันสองคนนะคะจอจ้าไม่ได้ไปกับเรานะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพบกันค่ะ เรากำลังจะเดินทางไป ซิดนีย์นะคะ gate ของบิวคือ gate number six นะคะ สำหรับการเดินทางไปที่ซิดนีย์รอบนี้นะคะ คือบิวกับน้ำลินเนี่ยจะไปด้วยกัน แต่ว่าเราซื้อตั๋วกันคนละเครื่องคนคนละลำคนละรอบนะคะ ก็เลยทำให้เราไม่ได้บินไปพร้อมกันนะคะ แต่ว่าเราจะไปเจอกันที่ซิดนีย์นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ซิดนีย์เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เเจอน้ำลินนะคะ แล้วก็เดินทางไปที่โรงแรมเพื่อที่จะไปวางกระเป๋า แล้วก็ไปทานอาหารไทยที่นี่ราคาแรงมากขอบอก แล้วก็ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟนะคะกำลังจะเดินทางไปที่โอเปร่าเฮาส์นั่นเองค่ะ นี่ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะที่มาเที่ยวกับพี่บิว
โอ้ตื่นเช้าทุกวันเลย
<laughs> น้องน้ำลินเป็น เอฟ ซี number one ของบิวนะคะ เป็นคนติดตามช่องบิวทุกช่องทางเลย เหมือนนั้นตัวจริงเหมือนในเหมือนในคลิปไหม
ตอนแรกคิดว่าในคลิปตัวสูงกว่านี้ แต่ตอนตัวเท่ากันเลย
<laughs> โอเคค่ะ ก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นทริปทริปแรกเนาะที่ว่ามีน้องๆตามมาเที่ยวด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวดูว่าคลิปนี้ประสบความความสำเร็จแค่ไหน ดูดิว่าจะมีทริปต่อไปด้วยกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไงถึงโอเปร่าเฮาส์แล้วบิวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะโอเคเราอยู่ที่ซากราเค
ที
คี
่
<laughs> เรากำลังจะเดินต่อไปที่โอเปร่าเฮาส์นะคะ แต่เราอยากให้เพื่อนเห็นบรรยากาศที่นี่ก่อน
เรือลำใหญ่มาก
เนี่ยเรือ เราจากที่เมื่อวานเราไปดูเราไปพิพิธภัณฑ์ไททานิก
ใช่ วันนี้เราก็เลยมาดูไททานิกแต่ว่า
หรือเปล่า
ไททานิกสมัยใหม่เมื่อวานนี้ไททานิกแท้
โอเค ดีมาก
ว่าจะเก็บหอยนางรมให้พี่บิวกิน
มีไหมแถวเนี้ย
<laughs> ดูสิดูสิ
ใช่ไหม
ตามขอนไม้
ได้อยู่นะอย่าทำตัวเหมือนตัวเองอยู่ แอล เอ ได้ไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองไปเดินสำรวจเล่นๆกันก่อนนะว่าข้างในแถวๆนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ก็นักท่องเที่ยวทั้งนั้นแหละที่มา เอ <laughs> feel แม่ง เหมือนแคนาดา วิกตอเรีย จริงจัง yes ไป ที่สวนสัตว์ซิดนีย์ซูนะคะเรากำลังจะเดินทางไปดูนี่น้องโคอาล่าซึ่งเป็น point ที่วิวต้องการจะมาดูที่สุดเลยนะคะ นี่ตอนเรามาด้วยกันกับกรุ๊ปทัวร์ในครั้งนี้นะคะ เป็นต่างชาติหมดเลย ให้เพื่อน ยังไม่เจอยังไม่เจอ นู่นนู่นนู่น ตัวน้อยน้อยนู่นน่ะ น่ารักจัง เราไปดูลิงไม่รู้มันพันธุ์อะไรอะแต่มันน่ารักมาก อยู่ไหนอะ
นู่นไงไอ้ตรงเขียวๆ
อ๋อ เห็นน้องไหม
ตรงนั้นมีตัวใหญ่
ไม่เอาอะน่ากลัว
ตรงนู้นมีตัวใหญ่ตัว
ทางจากโรงแรมตั้งแต่ประมาณช่วงเจ็ดโมงสี่สิบห้าเราเชื่อว่าเราน่าจะเป็นกลุ่มแรกของสวนสัตว์วันนี้นะ อืม เยอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็น ชาวอะไรก็ไม่รู้ แต่ไม่มีเอเชีย เอยเอเชียประมาณ สามสี่ คนได้ นี่ เราจะเข้าไปเปิดประสบการณ์ด้วยการไปถ่ายรูปกับจับน้องกันนะคะ โคอาล่าจะได้ไปแล้ว น้องลาบ น้องหลับน่ารักจังเลย ตัวนั้นก็หลับ โอ้ น่ารักจังเลย นะเรากำลังมาดูตัวแกงการูหรือจิ้ง เรดแกงการู นี่จิงโจ้เนี่ยแกงการู โอ้อยู่กันเป็นดงเลยอ่ะ นะ อะไรอ่ะ
นี่ตัวนี้นี่
พร้อมไฟนะพร้อมไฟนะ อันนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> น่ารักจัง เรียกตัวอีเห็นเลยเปล่าอยากรู้อยากเห็นไปหมดส่องเพื่อนส่องเก่ง อุ้ย เนี่ย วางไพ่ให้เพื่อนเหรอ อุ้ยมองใหญ่เลยเด็กเด็กมาเต็มเลยดูนั่นดิเด็กมาเต็มเลย ค่ะตอนนี้เราก็เดินมาอีกส่วนหนึ่งของสวนสัตว์นะคะ
เป็นโซนเอเชีย
ใช่ก็ เรารู้สึกว่าเราควรจะต้องกลับไปอุดหนุนซาฟารีบ้านเรามั้งนะเพราะว่ามันดูเงียบๆเหมือนกันนะที่เนี่ย
ใช่
แล้วเราก็ได้ข่าวมาว่าที่ซาฟารีก็ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวแล้วเนาะเราก็คงกลับไปอุดหนุนแล้วก็ไปดูสัตว์ของบ้านเราบ้างนะคะ ที่ผ่านมาเราพูดมาทั้งหมดอะ วิดีโอไม่ได้อัด คือพูดมานานมากเว้ยลืมอัดวิดีโอ คือเราจะพูดถึงว่าสวนสัตว์ที่เนี่ยเป็นสวนสัตว์ที่เล็กมาก แล้วก็มันมีไฮไลท์จริงๆก็คือในส่วนของตัวจิงโจ้กับในส่วนของตัว
โคอาล่า
โคอาล่าซึ่งเราจะสามารถเห็นได้แล้วที่เนี่ยคือมันความ fresh มันคล้ายๆกับที่ซาฟารีตรงที่ว่าน้องสามารถออกมาวิ่งเล่นกับเราได้เลยนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ก็มีประสบการณ์ที่ว่าน้องเนี่ยกระโดดออกมาจากจิงโจ้กระโดดออกมา
โจ
แล้วก็วิ่งเข้ามาหาเพื่อว่าคิดว่าเรามีขนมให้มีอาหารให้นางกินเลยเป็นโซนนี้ไหมหรือไปโซนนู้น
ตรงนี้เป็นโซนแอฟริกา
ดูดีดูดีนี่ดูใน map
นี่ไงเป็นโซนแอฟริกาคือตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เป็นโซนแอฟริกาก็จะมี
อะไรก็ได้ที่มันไม่มีงูอ่ะ
ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี มี zebra มียีราฟมี lion มี rhino
นะกดไข่ตอนน้องกำลังคันมีความสุขไฮยีน่าจ้ะดูหมาป่าทำไมยีราฟต้องอยู่กับนกกระจอกเทศ เพราะอะไรนะ
สัตว์ที่มนุษย์ร่วมกันได้ แต่ว่า
นกกระจอกเทศชอบเห็นใน
ไม่ไม่ใช่สัตว์นักล่า
ในการ์ตูนเลยนะมาดากัสการ์เหรอวิ่งตุ๊ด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 เปล่าบอกเลยหลับหมดแล้วจ้าเจ้าป่ากู อิ่มแล้วก็นอนสบายสามตัวน่ะโอ้เราก็มานั่งพักทานอาหารกันนะคะ อาหารเช้านะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวเดินทางไปยัง Blue Mountain นั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่ก็เป็นที่บอกคือเป็นสวนสัตว์ที่ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกัน แล้วก็ห้องอาหารก็คือดีอ่ะมีที่นี่มีซูชิอร่อย เออแบบชิ้นหนึ่งประมาณเก้าเหรียญอะไรเงี้ย ขอบอกนิดนึงขอเมาส์ซิดนีย์นี่อาหารแพงมาก ราคาสูงกว่าที่ แอล เอ สุดสุดน้ำขวดแบบ และที่สำคัญนะที่ขวดยิ่งเล็ก ราคาไม่ยิ่งแพงกว่าขวดใหญ่ เออจริงเว้ย หยิบมาไม่รู้ราคาส่วนสี่เหรียญกว่าจ้า ถ้าเป็นบ้านเราขวดนี้ก็เจ็ดแปดบาทใช่ป่ะถูกๆเออโอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Blue Mountain นะคะ เราจะไปขึ้น Scenic World กันนะคะ ทุกคนเข้าไปดูโอ้ว้าว
哎，站最上头来，能看到。
Now. Uh, if you have any questions, please come find me, have a bit of a chat. Otherwise, uh, I'm going to be pointing a few things out for you.
ฟ้าสวยมากเลยอ่ะ
So we do have that glass floor on the raised middle platform. It's gonna go nice and clear for you as we come over a bit further. So if you are around that area, I'd have a look down right about now, and it will soon show you the two hundred and seventy metre descent into the Kedumba River. That's underneath us now. That river flows out the left-hand side of the cabin all the way, actually lead us to ground level when we are almost at Scenic World. So once we do arrive back at Scenic World, if you do not yet have a wristband, when you exit, move to your right and wait there. Someone will assist you with a ticket.
หนูเดินตาม
จะน่าจะจำชุดเนี่ยง่ายสุด จำชุดได้ละง่ายสุด โอ้ว้าว นี่โคอาล่าเต็มเลย
That's good because it's too late now. We've pushed that time of no return. So we're all going to enjoy a two hundred and twenty metre descent on the steepest cable car in the southern hemisphere.
ยังพูดถึง ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
Here we go.
Oh my god. ขอถอยก่อน ขอถอยก่อน โอ้
Now we've got a beautiful day. So lower Katoomba Falls will come into view as well. So keep an eye out for that. A little bit glary at this time of day, but you can see it.
Three Sister นะคะ
And feel free to move around the cabin as well. It's not too busy at the moment.
ทำไมเลือก Three Sisters
Now, if you're feeling really brave, you can peer over the
มีสาม อัน แค่นั้น นะนะ
ใช่
edge. You'll see a lot of rock.
โธ่ นึกว่ายิ่ง
เนี่ยเขาน่าแต่ว่าไม่น่ากลัว
แค่คิดดูดิ แล้วพี่คิดดูดิว่าถ้าเกิดว่านั่งตอนลงอ่ะ
เสียวขนาดไหนอ่ะ
ก็นั่งหน้าหน้า
ไม่ไหวอ่ะรถไฟเหาะเธออยากเล่นไง
ใช่ไงฉันชอบเล่นมากเลยรถไฟเหาะ
ถึงแล้ ว
ฉันชอบเล่นรถไฟเหาะมากเลย
ถึงแล้วค่ะ
กลัวกลัวกลัว
เรามาตรง The Rock นะคะ วิวแม่งแกรนด์แคนยอน เบาๆ แคนยอนเบาๆ เป็นไงบ้างทริปเนี้ย เหนื่อย
ข
ตอนนี้เราอยู่บนเรือนะคะกำลังจะเดินทางกลับที่พักโดยการนั่งเรือคล้ายๆกับเรือ อะไรดีล่ะ เรือหางยาวเหรอ ไม่ใช่สิเรือ
ำเรือเฟอร์รี
เรือด่วนเจ้าพระยา
่
เรือเฟอร์รี่นะคะ ที่จะเดินทางกลับไปยังที่พักของเรานั่นเองนะคะ
เราก็นั่ง